หิวแน่เลย
เออไอ้เหี้ยหิวแน่ๆเลยเนี่ยหิวแน่ๆเนี่ยไอ้เหี้ย
เออควาย
ดิงดิงจองไงเพื่อนโอ้ยูทับไปเรดาร์
โอ้ยเดี๋ยวมันมี skill ซื้อมาให้แล้วนี่หว่า
เฮ้ยพี่เปรม
อือฮึ
เพราะฉะนั้น
ถือมีดดีพี่เปรมถือมีดดี
อ่ะฮะ
เฮ้ย
แล้วมัน
เกมได้
มึงจะกลัวสไลด์ทำไมในเมื่อเรายิงทีเดียวมันก็ตาย
จะเดินไปไหนได้บ้าง
ไปยืนคู่กันยืนคู่กันตรงนี้เพื่อน
กำแพง
เฮ้ยน้องหยกกำลังสำรวจ map เหี้ยน่ารัก สำรวจ map เร็วหยก เอออะไรนะไอ้เหี้ย
มิดได้ก็ชนะเลย
เงียบเงียบเงียบ
ไอสัตว์เนี่ย
อะไรวะเนี่ยกูอยู่ไหนเนี่ย
เออไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ย
เหี้ย
หลังมาหลังมา
หลังไหนวะ เฮ้ยกลางเข้ากลางเข้า
เว้ยไอ้เหี้ยแม่ง
แต่กูไม่รู้กลางไหน
กลางคือตรงไหนโอ้ยเหี้ย
โอ้โห
มันจะเอาเอมันจะเอาเอ
เอา เอ้ยเอ้ย
ฟิล์มเรียนฟิสิกส์มาเพื่อนฟิล์มเรียนฟิสิกส์มาเข้าไปเรียนฟิสิกส์มา
ถ่ายทอดวิชายุทธ
เออ
กูไม่ได้เรื่องกูไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยไปยืนบีไปยืนบีแล้วก็ถืออันนี้มาถืออันนี้มา
ได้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 
จะถือ มามาเฮ้ยเกาะเต็มเลยนโปเลียนยืนบีเรียงห้าคนเลยเกาะเต็มไปไหน
นโปเลียนนโปเอ้ย
ไปได้
เออดิยืนเรียงยืนเรียงกัน
เล็งไว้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 
เออเรียงกันเลย
นำเส้นก่อนนำเส้นก่อน
มึงไม่ตายหรอกเพื่อน
ไอ้เหี้ยสาวมาโอ้
โอ้ โอ้โอ้ว้าว
เอาได้คิวอุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงหลบทำไมอ่ะไม่เห็น
เฮ้ย
กล้าหาญเลยวะ
ทหารนโปเลียนมันต้องห้ามเดินดิวะ
มึงอดได้เหรียญที่กล้าหาญเลยนะเว้ย
ไหนวะ
อ้าวไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
ไปทหารเลย
เออบนบนบน เอาไม่เอาไม่เอาไม่
ได้ได้ได้
เอาใหม่เหรอ
เรานี่ปืนอะไรเรานี่ปืนอะไรอ่ะได้ได้ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่ ปุ๊บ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 เนี่ยหนีดิขาตายดิเหี้ย
ได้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 
ไม่ได้ยากขาตายอ่ะเพื่อน
เอาปืนเดิมเหรอปืนเดิมเหรอ
ตายก็คือตายดิวะ
ได้ได้
เอาอะไรมากวะ
เออเฮีย เฮียแล้วไง
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยว my god
ไประวังหลังวะ
โอ้ยอย่าเย็ดแม่
อุ้ย อย่างตึงอะครับ
ต่อไปเราเล่นปืนใหญ่กันปะปืนใหญ่ แล้วมันก็ไปเอง
เฮ้ยมึงเล็งซ้ายพวกมึงไว้พวกมึงเล็งซ้ายไว้พวกมึงเล็งซ้ายไว้เฮ้ย
มา
อย่าวันอย่าวันอย่าวัน
ถอยถอย
กูเล็กนี้ให้กูเล็กนี้ให้
หานโปเลียนหานโป
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยฟิล์มชอบไอ้เหี้ย
เราไปเล่นอย่างนี้ในแรงกันบ้างไหม
อย่า
เฮ้ยดีเฮีย
รอเหี้ย
ยิงตัวด้านหน้าที่มัน
มาหนึ่งเว้ยมาหนึ่ง
นั่นมันมาก่อน
มา เหี้ย
โอ้โห
ไม่ถึงไม่ถึงไม่
โอ้
อ่ะกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลัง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 ขวา
นั่นนั่นนั่นขวาขวาขวา ยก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 อย่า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 วัดอย่าวัดอย่าวัดอย่าวัด
อย่าวะอย่าวะ อย่า มันไกลกว่าปืนมันไกลกว่า
ประชิดกำแพงไว้ยกประชิดกำแพงไว้
แพงไหนวะ
ซ้ายซ้ายซ้าย โอ้โห
อีกสอง
ไอ้เหี้ยอะซอกูเอาจริงอะซอกูเอาจริงไหม
ไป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 
เฮ้ยเหลือที่กูยืนบ้าง
กูเล็กนี่ให้
อุ้ยแฟงมาแฟงมามีแฟงมีแฟง
เฮ้ยมาแฟงแฟงแฟง ดูแฟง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 
เหล็ก
พี่การแทงหน่อยครับพี่
มัน
ลาก่อนไอ้เหี้ย
โอ้โหพ่อมึงลูกทอง
อ่านนโปเลียนนี่
เฮ้ยเดินย่องเดินย่องเข้าช่องเนี้ย
ได้ได้ ได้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 เงียบๆนะเงียบๆนะเงียบๆนะ
แกโซว่าไม่เก่ง
นำกูนำให้กูนำให้ ชิบหายแล้ว
มันเห็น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 มัน
โอ้ย
เนี่ยแล้วมึงจะหลบกันทำไมเนี่ย
เห็นมันเห็น มันเห็นมันเห็น
เฮ้ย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 ยิงกูเข้าเฉยเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยหิวไอ้เหี้ยหิว
เจ็ดสี่
ไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยนี่ก็ขมจังเลย
ไปไปไปหนีไป
เอาอะไรดีเอาอะไรดี
เหี้ยแล้ว
นี่นี่เห็นมือ
เฮ้ยเอาปืนหนักอีกอันหนึ่งปืนหนักอีกอันหนึ่งหนักอีกอัน
นี่ไงนี่ไง
หนักมัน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 หนัก
เอาปืนหนักกันนั้นนะ
เดินเข้าไปแล้วผัดกันยิงนะเว้ยผัดกันยิงเข้าใจไหมแบบแต่ว่า ทุกครั้งที่มึงเดินอ่ะมึงต้องกดยิงค้างไปเลยจนกว่ากระสุนอีกคนเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันจะจี้แรงไหนก็ไม่รู้